หากคุณกำลังได้ยินเสียงใครเคาะประตูแบบนี้ ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ เพราะคุณกำลังเข้าสู่รายการ ก๊อก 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 อ้าวแล้วฮะเราต่อสายไปหาน้องหมวยเล็กได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สามนะครับ สวัสดีจ้าหมวยเล็ก
สวัสดีค่ะพี่เป้
รู้ว่าปิดสายหนีกลัวไปแล้ว
<laughs>
<laughs> อ่าหมวยเล็กเมื่อกี้เมื่อกี้พี่โทรไปมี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 สายเข้าไหม
เพิ่งเพิ่งมีเข้ามาค่ะ
เอาเหรอ อ๋อน่าจะเป็นนั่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 นน่าจะเป็นที่สัญญาแล้วล่ะอ่าแต่ตอนนี้ได้ยินเสียงพี่ชัดเจนนะ
ได้ยินชัดเจนค่ะพี่เป้
อ่ามีเป็นครั้งแรกที่เราได้คุยกันแบบสดๆออกรายการแบบนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ใจเย็นๆนะเออถ้า เออพี่เข้าใจถึงอารมณ์นี้เข้าใจนะครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาเล่าเรื่องนี้กันถามหมวยเล็กก่อนว่าหมวยเล็กโทรจากที่ไหน
อ่าอยู่อยุธยาค่ะพี่เป้
อยุธยานะแล้วก็ที่อยุธยาตอนนี้เป็นยังไงบ้างร้อนหรือฝนตก
ค่ะ ฝน
ฝนตก
ฝนตกค่ะตอนนี้
เออ
ค่ะ
เพราะว่าตอนเย็นๆหัวค่ำหัวค่ำพี่ก็เห็นบรรยากาศมันเริ่มครึ้มแล้วนะฮะก็เลย เข้ากับฉากของพี่พอดีเลย
ค่ะ
อืมแล้วก็หมวยเล็กหมวยเล็กติดตามรายการก๊อกก๊อกก๊อกรู้จักรายการก๊อกก๊อกก๊อกมาจากช่องทางไหนฮะ
ค่ะ ก็ตามไปฟัง ที่ The Ghost
อืม
The Ghost มาค่ะแล้ว พี่เป้ก็จะแบบเหมือนแนะนำรายการของของพี่
อ๋อครับ
ค่ะใช่
มี มีหลายคนมีหลายท่านที่ตามมาจากรายการของพี่แจ็คนะครับ The Ghost Radio นะหลายคนขอบคุณมากครับแล้วก็
ค่ะ ตามมาจาก
ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆได้ยาวๆเลยนะหมวยเล็กนะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
โอเคงั้น เรามาเข้า
ถ้าเกิดหมวยเราผิดพลาดหรืออะไรยังไงต้องขอโทษด้วยนะคะ
อืม โอ้ไม่ต้องกลัวหมวยเล็กไม่มีใครว่าหรอกนี่ดูป้ายดูป้ายไฟ แต่ตอนนี้หมวยเล็กอย่าเพิ่งอ่านแชทนะอย่าเพิ่งดูในแชทนะคุยกับพี่นะเดี๋ยวถ้าเราไปแล้วอ่านแชทไปมันจะไม่มีสมาธิเชื่อพี่นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าโอเค ใจ
เริ่มเริ่มกันเลยไหมคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นไปเย็นใจเย็นนะเดี๋ยวขอพี่เกริ่นสักนิดนึงหมวยเล็กมาในเรื่องคืนสยองสองสถานที่เรื่องนี้เป็นประสบการณ์เกิดขึ้นตรง
ค่ะ
ใช่ปะ
ตรงตรงเลยค่ะ
โอ้โหเรื่องนี้น่าสนใจเอาละฮะ เดี๋ยวย้อนกลับไปแล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้พวกเราฟังนะเป็นไงหมวยเล็กเกิดอะไรขึ้น
ค่ะก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อสมัยสิบ สิบเอ็ดปีที่แล้วตอนนั้นหมวยอายุประมาณสิบแปดสิบเก้าค่ะ
ครับ
จะมีกลุ่มเพื่อน กลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งนะคะพี่เป้อ่าจะชอบไปแบบ
อืม
ไปไปไปแบบลองของไปแบบ
ล่าท้าผี
อ่าล่าท้าผีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออ ครับ
ค่ะแล้ว ก็เลยนัดนัดกันไปค่ะไปประมาณ สิบคน
อืม
สถานที่แรกเนี่ยค่ะจะเป็นโรงพยาบาลร้างค่ะ
โรงพยาบาลร้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นโรงพยาบาลร้างค่ะที่ที่ที่แรกเนี่ยค่ะที่ไป
ครับ
แล้วอืมก็ขับรถกันไปเลยค่ะไปถึงหน้าโรงพยาบาลร้าง
อืม
ก่อนที่จะเข้าหน้าโรงพยาบาลนะคะพี่เป้
ครับ
หญ้าก็จะแบบขึ้นขึ้นรกทึบ หมดเลยอะค่ะ
อืมอืม
ก็คือมันร้างจริงๆอะค่ะตอนสมัยนั้น
ครับ
แล้ว ทุกคนนะคะก็คือลงจากรถมากันหมดเตรียมตัวที่จะเดินเข้าไปทาง หน้าโรงพยาบาลค่ะพี่เป้
ครับ
เสร็จปุ๊บพอพอเดินไปถึงหน้าโรงพยาบาลเพื่อนก็หยุดกันแป๊บหนึ่งค่ะแล้วหมวยอ่ะก็รู้สึกเหมือนว่ามีคนนะคะ มอง มองลงมาจากชั้นด่านฟ้า เหมือนรู้สึกมีคนมองอะค่ะพี่เป้
เออ
ค่ะใช่
ครับครับอืม
แล้วทีนี้หมวยค่ะก็เลยแหงนหน้าขึ้นไปมอง
อืม
ค่ะปรากฏว่าหมวยเจอเงาดำค่ะนั่งห้อยขาอยู่ข้างบนดาดฟ้าแต่
เฮ้ย เออ
หมวยหมวยไม่แน่ใจว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะณตอนนั้น
เออโรงโรงพยาบาลประมาณสักกี่ชั้นอะ
ค่ะ ประมาณหก
โอ้ยสูงนะ
รวมชั้นดาดฟ้าก็หกอะค่ะพี่เป้
เออเออครับครับ
ค่ะ อ่าแล้วแล้วทีนี้หมวยก็ พอเห็นดังนั้นที่ที่ที่หมวยมองขึ้นไปอะค่ะแล้วหมวยเห็น แล้วหมวยก็เลยหันหน้ากลับมาหาเพื่อนค่ะมาคุยกับเพื่อนแล้วก็บอกเพื่อนว่าเออ
อืม
เข้าไปกันเลย พวกพวกมึงเข้าไปกันเลยขอโทษนะคะพวกมึงเข้าไปกันเลยกูไม่เข้าแล้ว
โอ้ย หมวยเดี๋ยว หมวยแป๊บหนึ่งหมวยแป๊บหนึ่ง น้องหมวยแป๊บหนึ่งนะสัญญาณมันแกว่งๆอ่ะอันนี้น้องน้องหมวยใช้
ค่ะ
Small Talk อยู่ป่ะ
ไม่ไม่ค่ะไม่ใช้ค่ะไม่ได้เปิด
แล้ว
speakerphone ด้วยค่ะ
อันนี้นั่งอยู่กับที่นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขยับไปไหนนะ
ค่ะ
เออเอออ่ะอ่ะพอดีมันแกว่งแกว่งเป็นช่วงๆอ่ะลองเราต่ออืมครับครับ
อ๋อค่ะ ก็หมวยก็บอกเพื่อนๆว่าเออพวกมึงเข้าไปกันเลยกูไม่เข้าไปอะไรอย่างนี้ค่ะเพื่อนก็บอกว่าไม่ได้เป็นผู้หญิงจะมาอยู่ตรงนี้คนเดียวไม่ได้
อืม
ต้องเข้าไปด้วยกันแล้วเพื่อนก็ดัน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 กันเข้าไปค่ะ
ครับ
ไปถึงชั้นแรกก็เลยรู้ไปไปถึงชั้นแรกค่ะพี่เป้
อืม
รู้สึกว่า อ่ามันวังเวงค่ะแล้วมันก็เย็น
เออ
แปลก
อืม
ๆอากาศอ่าอากาศในนั้นมันเหมือนแบบเหมือนจะอึดอัดด้วยค่ะคนอึดอัดวังเวงพูดไม่ถูกอะค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วทีนี้หมวยก็ กับเพื่อนๆก็เดินเข้าไปชั้นที่หนึ่งค่ะ
อืม
ชั้นที่หนึ่งก็คือไม่มีอะไรนะคะพี่เป้ขึ้นไปชั้นที่สองก็ยังไม่มีอะไรนะคะ
ครับ อืม อา
ค่ะเราก็ขึ้นไปชั้นที่สามต่อเลยค่ะก็ยังไม่มีอะไรค่ะจนถึงชั้นที่สี่
ครับ อืม
ชั้นที่สี่เนี่ยค่ะพี่เป้หมวยรู้สึกเหมือนมีคนมองมาจากช่องลิฟต์อะค่ะ
ช่องลิฟต์
ช่องลิฟต์ที่ไม่มีลิฟต์อะค่ะ คือโรงพยาบาลเนี้ยคือสร้างไม่เสร็จใช่ไหมคะเพราะว่ามันมันผิดผิดฮวงจุ้ยอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ
เออ เออ อืม ครับ
ค่ะแล้วก็คือแบบมีเคยแบบมีคนฆาตกรรมมาทิ้งที่นี่บ้างแล้วก็มีคนตกลิฟต์ตายบ้างแล้วก็มี
อืม ๆ
อ่า เคยทำแท้งแล้วเสียชีวิตอะไรที่นี่อะค่ะ
อืม ครับ
ใช่ประมาณนั้นค่ะพี่เต้แล้วหมวยก็เลยหันไปทางช่องลิฟต์
ครับ
แต่ก็ไม่เจอใครนะคะพี่เป้ก็เลยเดินขึ้นไปตามชั้นที่ห้าค่ะ
อืม
พอเดินขึ้นไปถึงชั้นที่ห้าก่อนจะก้าวขาขึ้นไปถึงชั้นที่ห้าได้ยินเสียงของร่วง บนชั้นที่ห้าดังตุบ
อืม
ค่ะแล้วทีเนี้ยพอขึ้นไปถึงชั้นที่ห้าก็สาดไฟฉายหาของที่ร่วงอะค่ะพี่เป้แต่ว่าไม่มี
ครับ
ทีนี้เพื่อนๆก็เลยแบบเหมือนขาจะสั่นๆกันแล้วอะค่ะ
เออๆ
กลัว
ครับ
ค่ะแต่ก็ยัง ยังที่ยัง ยังคงความคิดเดิมที่จะขึ้นไปถึงชั้นที่หกคือชั้นดาดฟ้าค่ะ
โอ้ ยังไปต่อ อา
ยังยังไปต่อค่ะพี่เป้
ครับ ๆ
ขึ้นไปถึงชั้นดาดฟ้า ทีนี้เพื่อนๆก็เลยแบบเหมือนคุยกันนะคะว่า ไหนลองนับจำนวนเพื่อนอยู่ ไหนลองนับจำนวนเพื่อนดูซิว่าเพื่อนยังอยู่ครบไหม
อืม
ค่ะ แล้วทีเนี้ยก็เลยมายืนเรียงหน้ากระดานกันค่ะ
เออ
นับ
ครับ
เพื่อนมาสิบคนนะคะพี่เป้นับกัน
อืม
ก็เริ่มนับค่ะแล้วหมวยค่ะอยู่คนที่หก
ครับ
ของของในกลุ่มเพื่อนค่ะ
อืม
ก็เริ่มนับกันหนึ่งสองสามสี่ห้า หก
อืม
เจ็ด
อืมอืม
แปด เก้า
อืม
สิบ
ครับ
สิบเอ็ด
โอ๊ย สิบเอ็ด
ค่ะ สิบเอ็ดสิบเอ็ดแบบเบาๆแผ่วๆ
เฮ้ย
ค่ะ แล้วทีนี้เพื่อนอีกคนนึงก็เลยบอกว่า เฮ้ยทำไมมันถึงได้สิบเอ็ดอ่ะทำไมถึงนับได้สิบเอ็ดอ่ะ
ครับ
ได้ยินเหมือนกันไหมอะไรอย่างนี้เพื่อนทุกคนคือได้ยินเหมือนกันหมด
อืม
แล้วหมวยก็เลยบอกเพื่อนว่างั้นใหม่อีกทีนึง
อือฮึ เออ
ค่ะ ทีนี้เพื่อนก็นับใหม่ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด
เออ
เก้าสิบ สิบเอ็ด
สิบเอ็ด อีก เออ
ยังอยู่ค่ะสิบเอ็ดยังอยู่
อืม
ยังอยู่แล้วเสียงแผ่วๆเบาๆแบบ ชวนขนหัวลุกมาค่ะพี่เป้
อุ๊ย น่ากลัวสิ
ค่ะ
เออ มาไง สิบเอ็ด
นะ ค่ะ ค่ะแล้วทีนี้ เพื่อความแน่ใจอยากต้องการแน่ใจบอกว่าให้นับอีกรอบหนึ่งถ้าเกิดว่า สิบเอ็ดมาอีกครั้งเนี้ยคือต้องลงกันแล้วนะ
อืม
ประมาณนั้นค่ะ
ครับ
ก็นับค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ด
โอ้
พอได้ยินเสียง
โฮ เออ
สิบเอ็ดเบาๆเท่านั้นแหละค่ะก็คือ กูกันลงจากชั้นหกลงมาเลยค่ะพี่เป้ลงมาเลยค่ะ
โอ้โฮ วิ ไม่อยู่กันเลยเหรอวิ่งเลย
กูกันลงมาเลยค่ะ
เออ
วิ่งเลยค่ะถึงถึงกับวิ่งวิ่งวิ่งเดินเดินเลยค่ะ
<chuckles> ครับ
ทีนี้พอลงมาถึงชั้นที่สามค่ะ จังหวะแบบจังหวะนรกมากเลยค่ะพี่เป้
อืม
ไฟฉายดับ
โอ๊ย
แล้วไฟฉายอะค่ะมีแค่กระบอกเดียว
อืม
ทีนี้ก็ตัวใครตัวมันกันเลยค่ะพี่เป้รีบวิ่งลงมากันชั้นข้างล่าง
<chuckles> อืม ครับ
พอมาถึงชั้นข้างล่างค่ะพี่เป้เพื่อนก็สตาร์ทรถ
อืม
คือสตาร์ทกันติดหมดทุกคันนะคะมีคันหนึ่งไม่ติด
ครับ
ค่ะแล้วทีนี้ เพื่อนอีกคนนึงก็เลยบอกว่า เฮ้ยเฮ้ยกูมีธูปมา
มีธูป
จุดจุดขอจุดขอเขาไหม
อืม
อ่าหมวยก็เลยพูดบอกว่า
ครับ
อุ้ยทำไมมึงมีธูปแล้วทำไมมึงถึงไม่บอกแต่ทีแรกจะได้จุดขอขมาเขาก่อนที่เราจะเข้าไป
เออ
อ่าแล้วทีนี้เพื่อนอีกคนนึงก็แย่งธูปไปจุดค่ะพอไปจุด จุดธูปขอเสร็จแล้วทีนี้รถก็ติด ติดแล้วทีนี้ก็กลับ กลับบ้านค่ะพี่เป้ขากลับบ้านหมวยก็จะอ่าขี่แบบเหมือนเป็นกลุ่มกันไปอะค่ะก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งที่
อืมๆ
มีเพื่อนขับมาอยู่คนเดียว
ครับ
ส่วนคันของหมวยอะค่ะก็จะมีเพื่อนนะคะซ้อนมาด้วย
อืม
หมายถึงว่าหมวยก็เป็นคนซ้อนเพื่อนนะคะ
ครับ
แล้วหมวยอะค่ะหันไปเห็น ว่ามีเงาดำอะค่ะซ้อนเพื่อนคนนั้นมา
อืม เออ
ค่ะแล้วทีเนี้ยหมวยอะค่ะก็บอกให้เพื่อนคนที่ขับคันของหมวยค่ะบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึง รีบรีบขับแซงคันนี้ไปกูเห็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนมีเงาดำๆอ่ะ
หือ อืม
ค่ะทีเนี้ยก็เพื่อนก็เลยขับแซงแซงคันนี้ไปเลยค่ะจนไปถึงบ้านเพื่อนที่ที่เรานัดรวมตัวกันนะคะ
ครับ
เพื่อนก็ถามหมวยว่า เออก่อนที่มึงจะเข้าอ่ะ มึงเห็นอะไร มึงบอกได้ไหม
เออ
อะไรประมาณนี้ค่ะหมวยก็เลยบอกว่าเห็นเห็นเห็นคนนั่งอยู่บนชั้นดาดฟ้าแล้วก็ขากลับมาเนี่ยเห็นมีคนซ้อนเพื่อนอีกคนนึงอ่ะกลับมา
อืม ครับ
แล้วทีเนี้ยเพื่อนก็เลยบอกว่า เฮ้ยงั้นเดี๋ยวไม่ได้แล้วแบบเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปขอขมากันแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เรื่องก็จะมีประมาณนี้ค่ะพี่เต้
โอ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวดิ มันมันยังไงมันสรุปยังไงคือจากนั้นพอ เราได้ไปขอขมาปุ๊บ แล้วยังมีเหตุการณ์แบบ
ก็ไม่
ไม่มีเหตุการณ์นะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะใช่
แล้วเคยมีประวัติ
ไม่มี
เคยมีประวัติอ่ะอาจจะอาจจะมันอาจจะมีเยอะอย่างที่น้องหมวยเกริ่นมาเล่ามาว่ามีคนอ่ะอาจจะมีคนไปลวงไปถูกไปฆ่ามีคนตกลิฟต์บ้าง อ่าแล้วก็มีคนไปทำแท้งอะไรตรงนั้น
ค่ะ
สถานที่ตรงนั้น
ค่ะ
แล้วสิ่งที่เราเห็นเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ไม่ไม่ไม่เห็นค่ะหมวยเห็นเป็นแต่เงาดำๆอะค่ะพี่เต้
อืม แล้ว เอ่อ ตรงที่เราขึ้นไป ล่าท้าผีหรือไปลองของกันที่ โรงพยาบาลร้างตรงนั้นน่ะ เราได้มีการแบบ
ค่ะ
พูดจาลบหลู่หรือทำอะไรไม่ดีแบบแบบแบบที่ที่เราเห็นป่ะ มีบ้างไหมมีพวกแหวกแนว
ไม่ไม่ค่ะไม่มีใครพูด ไม่มีใครเพื่อนคนไหนคือไม่มีใครพูดอะไรเลยค่ะพี่เต้ใช่
อ๋อ โอ้โหมันน่ากลัวไง
แต่หมวยก็ยังงงอยู่ว่าทำไมเขาถึงตามกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเหมือนเขาจะอยากมาเล่นด้วยหรือเปล่าวะ <laughs> อันนี้พี่ดูพี่ก็ดูพี่เดาโอ้ยน่ากลัวจังเลยเหมือนเหมือนในหนังมาก
<laughs> อยากมานั่งมอไซค์เล่นแล้วเหรอคะพี่เต้
เออเออ เฮ้ย มันน่ากลัวนะตรงที่เรานับอ่ะ คือนับเนี่ยต่างทุกคนเนี่ย
ค่ะน่ากลัวจริงขนหัวหนูลุกเลยอะค่ะ
ทุก ทุกคนเนี่ยพยายามออกเสียงใช่ป่ะเป็นคนออกเสียงเองอีกคนก็นับหนึ่งนับสองนับสามใช่ไหมต่างคนต่างนับใช่ไหม
ค่ะ
โอ้แล้วมีเสียงไอ้สิบเอ็ดเนี่ยคนที่สิบเอ็ดเนี่ย
ค่ะ
สิบเอ็ดโอ้โหยเออพี่อยากรู้ว่าน้ำเสียงคำว่าสิบเอ็ดเนี่ย มันเป็นเสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชาย พอรู้ไหม
มันได้ยินแบบแผ่วๆอะค่ะ
โอ้ย
อย่างเงี้ยค่ะเหมือนคนไม่มีแรงที่จะตะเบงเสียงออกมาค่ะ
อ่า
ไม่เหมือนไม่เหมือนกับเราเนี่ยเก้าสิบ
อ่าแล้วแล้วแล้วตอนที่เรานับอะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นณตอนนั้น
ตอนที่เรานับเนี่ยเราเรียงแถวกันหรือว่าเราเกาะกลุ่มกันนับ
ยืนเรียงแถวกันเลยค่ะ
โอ้ยนั่นไงพี่นึกภาพแล้วไอ้คนที่สิบอะโอ้ยมันจะทำยังไงวะน่ะ
หน้ากระดานหน้ากระดานเลยค่ะพี่เป้
เออ และไอ้คนที่สิบอะไอ้คนที่สิบอะโอ้ไม่
ใช่
โหไม่ช็อกเหรอ
คนที่สิบ คนที่สิบเขาบอกหมวยว่าได้ยินชัดอยู่นะ
ถูก
แต่ ไม่กล้าหันข้างไปดู
โอ้ยใครจะกล้าหันใช่มีเสียงออกมาแบบเนี้ยโอ้โหถ้าหันไปปุ๊บแล้วเจอเนี่ยอืมไอ้คนที่สิบเนี่ยหลอนสุดน่ากลัวสุด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ น่ากลัวที่สุดเลยค่ะใช่
โอ้แต่ยังโชคดีนะที่วิ่งกรูกันออกมาแล้วไม่ได้ได้รับอุบัติเหตุหรือว่าได้รับอะไรที่มันอันตรายไปกว่านี้นะ เอออันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะเกี่ยวกับเรื่องใครที่จะไปไปล่าท้าผีไปลองอะไรกันแบบเนี้ยนะ
ใช่ค่ะ
อยากจะบอกว่ามันไม่มัน ถ้ามันไม่เจออ่ะมันก็โอเคแหละแต่ถ้ามัน
ค่ะ
ไปเจอเรื่องที่มันไม่ใช่ผีอะ อุบัติเหตุบ้าง สิงสาราสัตว์งูเงี้ยวขี้ขออะไรที่มันอยู่ตรงนั้นน่ะสัตว์มีพิษอะเออนะฮะอันนี้ต้องระวังต้องระวังด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมีคนคน
ค่ะ
คนไม่ดีแอบซุ่มอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าอย่าประมาทนะครับอันนี้ฝากไปด้วยนะครับอ่าโอเคนี่ก็เป็นเรื่องแรกนะสถานที่ แรกที่โรงพยาบาลร้าง
ค่ะ ค่ะ
อ่ะสถานที่สองครับ
ค่ะ สถานที่ที่สองจะเป็น บ้านร้างค่ะที่โดนฆ่ายกครัวค่ะ
โอ้ยเออน่าสนใจฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็ เริ่มเรื่องเลยนะกันนะคะพี่เป้
ครับครับอืม
สถานที่ที่สองเนี่ยค่ะก็คืออยู่ละแวกละแวกเดียวกันกับโรงพยาบาลเลยค่ะก็คือ แถวแถวเดียวกันเลยค่ะ ก็ไปกับเพื่อนๆเนี่ยแหละค่ะไปกัน ประมาณสิบคนเหมือนเดิมค่ะแก๊งเดิมค่ะ
อืม
ค่ะพอไปพอไปถึงหน้าหน้าหน้าหมุกหน้าบ้านที่ ที่จะเข้าไป ไปล่าท้าผีอะนะคะตอนณตอนนั้นนะคะ
ครับ อืม
หมวยลงจากรถมาค่ะพี่เป้แล้วหมวยหมวยก็เห็นผู้ชาย
อืม
ยืนอยู่หน้าบ้านนะคะแบบเลือดท่วมหน้าเลยค่ะตอนนั้น
หุย
ค่ะเหมือนเขาออกมาต้อนรับอะค่ะพี่เป้
หมวยเห็นคนเดียว
คนเดียวค่ะ
อ่า
ยืนอยู่คนเดียวเลยค่ะแล้วก็ หน้าบ้านเขาอะค่ะจะเป็นต้น
อืม
เขาเรียกว่าต้นหูอ่าหูกวาง
หูกวาง ครับ
ต้นใหญ่ๆเลยค่ะที่แบบปกคลุมบ้านแบบเป็นบ้านแบบบ้านบ้านร้างเลยค่ะหลังบ้านเขาก็จะมีบ่อน้ำใช่หมวยลงจากรถมาคือหมวยหันไปเห็นเลยค่ะว่าเป็นผู้ชายแบบเลือดท่วมหน้าเลยค่ะแล้วหมวยหันมาหาเพื่อนแล้วก็หันกลับไปอีกทีก็คือไม่เจอแล้วค่ะทีนี้ก็เหมือนเดิมค่ะพี่เป้หมวยไม่อยากเข้าแล้วหมวยไม่อยากจะเข้าไป
อ่าอ่า อ่าอ่า อืมครับ อืม
ณตรงนั้นแล้วค่ะพี่เป้ใช่
ครับ
หมวยก็บอกเพื่อนว่าหมวยไม่อยากเข้าไปเลยเพื่อนก็รู้แหละทีเนี้ยเพื่อนรู้แล้วว่าหมวยเห็น ทีนี้เพื่อนก็ไม่ยอมค่ะดันกันเข้าไป
อือหือ
เหมือนเดิมค่ะดันกันเข้าไปดันดันกันเข้าไป ไปถึงนะคะในบ้านก็จะ แบบว่างเปล่าอะค่ะพี่เป้ข้างในบ้าน แล้วทีนี้พอ ไปถึงในบ้านบ้านเนี่ยค่ะมีสองเป็นสองบ้านสองชั้นนะคะแต่ว่า
อืม
บ้านสองชั้นเนี่ยไม่มีบันไดขึ้นชั้นสองนะคะพี่เป้
ไม่มีบันได
ไม่มีบันไดค่ะ
อา ครับ
ณณตอนนั้นที่ที่หมวยไปคือไม่มีบันไดขึ้นชั้นสอง
อืม
ใช่ แล้ว ก็คือยืนกันอยู่ข้างล่างพักใหญ่ค่ะก่อนที่เพื่อนคนหนึ่งจะพูดขึ้นมาว่ามาถึงแล้วก็ต้องขึ้นไปชั้นที่สอง
อืม
อ่าแล้วทีนี้หมวยก็เลยบอกว่าใครใครจะขึ้นก็ขึ้นไปเลยนะแต่ว่าเราอ่ะไม่ขึ้น
อืม
ขึ้นกันไปเลยทีนี้ก็ขึ้นกันไปห้าคนค่ะ
ขึ้นยังไงอะครับ?
รออยู่ข้างล่างห้า ไปปีนหลังคาค่ะขึ้นไป
โอ้โฮ ดูสิ ดู ๆ เออ
ปีนหลังคา
เออ
ใช่ปีนหลังปีนหลังคาขึ้นไปแต่ก่อนจะขึ้นไปอะค่ะของร่วงจากข้างบนบ้านดังตุ๊บ
อืม
ค่ะ
ครับ
ร่วงมาก่อนแล้วนะคะแล้วก็ปีนขึ้นไปพวกเพื่อนก็ขึ้นไปถึง ได้ยินเสียงว่าของร่วงก็สาดไฟฉายเลยค่ะสาดไฟฉายส่องว่า
อืม
ของที่ร่วงเนี่ย ร่วงจากเสียงมาจากต้นตอค่ะมาจากตรงไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
เออๆ ครับ
พี่เป้ลองนึกภาพตามนะคะสาดไฟฉายอย่างอย่างอย่างไวๆอ่ะพี่
อืม ครับ
แล้วเพื่อนนะเห็นหน้าผู้หญิงที่อาบไปด้วยเลือดอะค่ะ
อุ๊ย อันนี้ผู้หญิงนะ
สาดแบบไวๆแวบๆอะค่ะ
ครับ
อะไรนะคะ
อ อันนี้ผู้หญิงนะ อันนี้ไม่ใช่ผู้ชายแล้วนะ ที่เห็น
ไม่ใช่ค่ะคุณผู้หญิงสาดแบบแวบๆเลยค่ะเห็น
เออ ๆ
เห็นทีนี้มันก็แบบเหมือนตะโกนบอกว่าพี่โลกพี่โลกพี่โลก
เออ ครับ
ค่ะ แล้วทีนี้ก็ ก็ปีนหน้าต่างออกมา
เออ
พอถึงคนที่ห้าคนสุดท้าย มันเล่าให้ฟังว่ามันโดนจับขาค่ะบอกว่าเนี่ยเหมือนมีคนมาจับขาดึงดึงขาไว้อะ
อืม
แล้วหนูก็เลยถามว่า แล้วทำยังไงอะ มึงคิดไปเองหรือเปล่าเป็นตะปูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหมวยก็ก็พูดไปประมาณนี้แล้วเพื่อนก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่เป็นมือเย็นเย็นมือเย็นเย็นเลยจับที่ขาดึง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 
เออ ถูก โอ้ย
แล้ว
เออ
หมวยก็ถามอ้าวแล้ว รู้สึกแบบนั้นแล้วทำยังไงอ่ะก็สะบัดสะบัดแล้วก็หลุดออกมาแล้วก็วิ่งออกมากันเลยค่ะสตาร์ทรถกลับบ้านบ้านใครบ้านมันเลยค่ะพี่เป้
โอ้ย ครับ
เรื่องจะมีประมาณนี้ค่ะ
โอ๊ย ดูสิ ทำไมหมวยแบบ แบบทิ้งระเบิดให้พี่ พี่อยากรู้ อยากได้ข้อมูลมากกว่าเนี้ย โอ๊ย แล้ว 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 แล้วบ้านหลังนั้นที่เรารู้กันแค่ว่า เป็นบ้านที่ถูกฆ่าตายยกครัว ใช่ไหม?
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม หมายถึงว่า เขามา มาปล้นมาจี้ใช่ไหม? หรือ
น่าจะมาปล้น
อ้อ
นะคะเคยเคยออกข่าวอยู่ด้วยค่ะแต่ว่า
อ๋อ เหรอเหรอ อื้อฮือ
ค่ะ เคยออกข่าวอยู่ไม่นานแล้วค่ะ
อื้อฮือ หมวยนี่
เรื่องนี้
รู้ ส
ใช่
ถ้า ถ้ามองจากลักษณะเนี่ย แก๊งหมวยนี่ก็ไม่ธรรมดานะ ดู ๆ แล้ว
ไม่ธรรมดาเลยค่ะใช่
โอ้โฮ แล้ว แล้วเราก็ ไม่รู้สิ ไปถึงปุ๊บ เห็นเขามาต้อนรับยืนรออยู่หน้าบ้าน ก็ยังกล้าเข้าไปอีกนะ
ค่ะใช่
เออ
หนูอ่ะไม่กล้าเลยค่ะหนูสั่นงิกงิกเลย
แต่ก็ยังไป แต่ก็ยังไป
แต่เพื่อนดันก็เลยต้องไปกับเพื่อนค่ะ
ในกลุ่ม ในกลุ่มของแก๊ง แก๊งเนี้ย แก๊งของหมวยเนี่ย เพื่อน ๆเขาจะทราบไหมว่าหมวย
ค่ะ
เอ่อ อาจจะมีเซนส์ มีสัมผัสอะไรแบบเนี้ย มีไหม?
ก็ก็รู้นะคะว่าว่าหมวยมีเซนส์แต่ว่าหมวยก็จะเห็นแบบ
อ๋อนั่นไง
เห็นเหมือนห่างๆตาบ้างค่ะบางทีก็
อื ม
มัน มันก็เห็นอยู่นะคะพี่เป้
นั่นไง เพราะว่าเพื่อนน่ะเขาอยาก
อย่างเช่นแบบ
อืม
อย่างอย่างเช่นทุกวันเนี้ยค่ะหมวยไปกินไปไปสังสรรค์บ้านเพื่อนแล้วหมวยอ่ะจะกลับบ้านประมาณตีหนึ่งตีสองอย่างเงี้ยค่ะจะขับรถกลับ คืนนั้นนะคะขับรถกลับมา เส้นที่หมวยเส้นที่หมวยขับรถกลับบ้านก็จะแบบไฟมันก็จะไม่ค่อยมีอะค่ะเป็นช่วง
อืม
ๆเสร็จปุ๊บ
โอ้ย
อ่าพี่เต้นึกออกไหมคะมันเป็นถนนเลนใหญ่ที่มันมีสี่เลนนะคะ แล้วหมวยก็ขับขวาสุด
ครับ
แล้วหมวยเห็นแค่หัวเข่าอะค่ะของคนที่เดินข้ามตัดหน้ารถหมวยไปแล้ว
เฮ้ย
รถข้างๆเป็นรถบีเอ็มที่ขับมาข้างซ้ายที่กำลังจะแซงหมวยไปอะค่ะหมวยงงมากเลยว่า ขานั้นนะคะขาที่เดินตัดหน้ารถหมวยไปอะ
เออ
ถ้าเป็นคน
จะสูงแค่ไหน
ต้องโดนบีเอ็มชนถูกไหมคะ
เออ
แต่นี่คือไม่มีอะไรเลยค่ะแสดงว่าหมวยเนี่ยเห็นแน่นอน
อ๋อ แล้วเห็นแค่ขา เห็นแค่เข่า
ใช่
เห็นแค่บริเวณเข่า นั่นก็แปลว่า
เห็นแค่ เห็น
ครับ
ใช่ค่ะเห็นแค่บริเวณเข่าลงไปค่ะ
อุ๊ย โอ้โฮ เออ นั่นก็แปลว่าเพื่อน ๆ ในกลุ่ม ในกลุ่มของหมวยน่าจะคิดว่าหมวยน่าจะมีเซนส์น่ะ เขาถึง เขาถึง เฮ้ย เอาไอ้หมวยมันไปด้วยดีกว่า จะได้ เอ่อมีมี
ใช่
มีบทบาท มีอะไรรู้สึกตื่นเต้นกับการที่เราไปลองของ ไปล่าท้าผี อะไรแบบเนี้ย แล้วยุคนั้นนะครับ ยุคนั้นที่ ที่ไปแบบเนี้ย เออ มัน มันจะไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรมากมาย ไฟฉายกระบอกเดียวก็ไปกันแล้วครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ไฟฉายกระบอกเดียว
นึกถึงภาพเกาะกันตาม เกาะตามกันไปเรื่อย ๆ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ยังดีนะในกลุ่มนี้ของหมวยยังไม่มีไอ้คนที่มันห่าม
ค่ะ
ๆ เล่นแผลง ๆ อะไรแบบเนี้ย เออ ยังไม่แบบไปตะโกนโหวกเหวก
ไม่ค่ะเขาจะแบบ
หรือไปท้าทายอะไร
ใช่
ไปดูเฉยๆอืม
เหมือนแบบเขาจะรู้อะค่ะ
โอเคหมวย สัญญาณมันอาจจะแกว่งๆไปบ้างนะฮะเสียดายเสียดายแต่ก็ยังพอฟังได้เออเอา
ค่ะ ฝนตกฝนตกค่ะ
เออ น่าจะเป็นที่ฝนตกด้วยแหละนะฮะ แล้วก็
ค่ะ
อยากจะบอกเลยว่าครั้งแรกเล่าได้ขนาดนี้ แจ๋วแล้วจริงๆ เยี่ยมเลย
ขอบคุณมากค่ะพี่เป้
เออแล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนบอกว่า
อืม
น่ากลัวสนุกนะฮะสุดยอดเลยน้องหมวยมีป้ายไฟโชว์
ค่ะ
โอเคได้น้องหมวยขอบคุณมากนะฮะเรานี่หายตื่นเต้นยัง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หายตื่นเต้นยัง
หายแล้วค่ะ
หายแล้วนะเดี๋ยว
หายแล้วค่ะพี่เป้
มีเรื่องแบบนี้ทักมาหาพี่นะ
ค่ะ ได้ค่ะพี่เต้ขอบ้คุณมากๆนะคะที่ให้โอกาสหมวยมาได้แชร์ประสบการณ์
โอ ยินดีครับ อืมครับ
ค่ะผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ ครับครับ หมวย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ